ไปต่อกันที่จังหวัดตรังกันเลยนะคะสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นค่ะคุณไหมแพทองคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเราไปกันที่บรรยากาศที่จังหวัดตรังก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ ที่พระอุโบสถวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง จังหวัดตรังนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านก็เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมอ่านราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์โดยมีสมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนใต้เจ้าอาวาสวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงประชาชนเข้าร่วมในพิธีประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาและนั่งเจริญสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระราชกุศลประธานฝ่ายฆราวาสถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ค่ะ
สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ณวัดคหายุสธรรมธรรมนะคะในครั้งนี้เนี่ยถือว่ามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับพุทธศาสนิกชนที่เป็นประสบนิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมและพิธีกรรมที่ดีงามเป็นการร่วมกันอนุรักษ์สืบทอดอย่างยั่งยืนชั่วรุ่นลูกรุ่นหลานให้คงอยู่สืบประเทศไปค่ะ